สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ ตัฟซีรอัลกุรอานโดย อาจารย์มูฮัมหมัดอาลี นัดวี
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาทุกๆท่านนะครับอัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องครับกลับมาพบกันนะครับในช่วงของการศึกษาเรียนรู้เรื่องราวของอัลกุรอานนะครับเราก็ได้พบเจอกันอย่างนี้นะครับอินชาอัลลอฮ์เป็นประจำนะฮะในรายการนี้นะเพื่อให้เรานั้นได้ตระหนักนะครับว่าเราทุกคนนะจะต้องอยู่กับอัลกุรอานเราทุกคนจะต้องศึกษาอัลกุรอานเราทุกคนจะต้องทำความเข้าใจอัลกุรอานนะครับเพราะว่ากุรอานคือทางนำ กุรอานคือทางรอด และกุรอาน คือธรรมนูญชีวิตของบรรดามนุษยชาตินะครับพูดอย่างนี้แล้วนะครับมันคงเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่เราจะบอกว่า คนที่เป็นมุสลิมนั้น นะฮะเอาว่า ถ้าเป็นมุสลิมแล้วก็จบกันนะครับเรื่องของการศึกษาเรื่องของอัลกุรอานคือไม่จำเป็นไม่ใช่แล้วนะครับวันนี้เราต้องปรับวิธีคิดของเราใหม่นะครับว่าเราจะต้องศึกษาเรื่องของอัลกุรอานนะครับเราจะต้องศึกษาเรื่องของ สิ่งที่อัลลอฮฺประทานให้กับ พวกเราทุกๆคน ที่เป็นอุมมะห์หรือประชาชาติของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับครับพี่น้องครับกลับมาพบกันนะฮะในช่วงนี้นะครับนั่นก็คือในซูเราะห์อัตตะฆอบุนนะครับเรายังอยู่ในซูเราะห์นี้นะครับยุสที่ยี่สิบแปดนะครับอายะห์ที่สิบนะฮะที่ เมื่อตอนที่แล้วนะครับเราพูดถึงเรื่องของในวัน กิยามะห์วันที่ทุกคนจะต้องถูกรวมกันในที่ที่เดียวนะครับแล้วก็ใครก็ตามนะครับที่ปฏิบัติอามานที่ดีนะพระองค์อัลลอฮฺก็จะ อภัยโทษหมายถึงล้างบาปของเขาและยังได้ให้เขานั้นเข้าสู่สวรรค์ของพระองค์อัลลอฮฺศอลาพระองค์ได้บอกไว้นะครับว่าการได้อย่างนี้เนี่ยหนึ่งลดบาปนะครับล้างบาปสองคือได้เข้าสู่สวรรค์นะครับนี่คือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะครับนั้นคนที่เป็นมุสลิมต้องมองถึงเป้าหมายชีวิตของความสำเร็จของชีวิตในดุนยา ไม่ใช่ มีการมีงานทำ มีตำแหน่งสูงๆนะฮะ แล้วก็มีภรรยามีลูกมีบ้าน สำเร็จในชีวิตยังพี่น้องครับยังไม่สำเร็จตราบใดถ้าเรายังไม่ได้ดูข้อนี้อยู่นะครับข้อที่บอกว่าต้องปฏิบัติอามันที่ซอและ ปฏิบัติอามันที่ซอและนะครับก็เรียนไปแล้วนะครับอามันที่ซอและไม่ใช่เพียงแค่นมาซ ไม่ใช่ นะครับไม่ใช่เพียงแค่นมาซจะต้องรวม องค์ประกอบหลายๆด้านนะครับซึ่ง ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกไว้นะครับนั่นก็คือ ฮุสนุลคุลุก นะ รวมทุกอย่างหมดเลยนะครับและอามันมุอามาลัตหรืออามันที่ซอลิฮัตนะฮะที่อยู่ใน ข้อปฏิบัติในชีวิตประจำวันของพวกเราทั้งหลายต้องทำด้วยนะครับเราก็จะได้รับชัยชนะที่ยิ่งใหญ่นะครับ ในอายะห์ต่อไปนะครับอายะห์ที่สิบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเมื่อบอกถึงความสำเร็จของผู้ศรัทธาแล้วก็ต้องบอกข้อ ตรงกันข้ามแน่นอนนะฮะข้อแตกต่างนะครับว่าวัลลซีนะกะฟะรูวะกัซซะบูบิอายาตินา และผู้ซึ่งที่เขาปฏิเสธ นะปฏิเสธโองการของเรา นะปฏิเสธไม่ยอมรับ นะหรือ บิดผิวเยาะเย้ย นะ โองการต่างๆของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ เช่นตายแล้วใครจะมาฟื้นนะ ปู่ย่าตายายที่เราตายไปแล้วจะมาฟื้นหรือคำสั่งสอนคำ บอกกล่าวนะครับ ที่อิสลามได้บอกเอาไว้พวกเขานั้นปฏิเสธอูลัยกะอัศฮาบุนนาร ชัดๆเลยครับ อันนี้ไม่ต้องบอกปฏิเสธอะไรบ้างเลยนะถ้าปฏิเสธคือจบเลย นะจบเลยครับ ดังนั้นเราต้องตระหนักในจุดนี้เลยนะครับว่า สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้ สิ่งที่อัลลอฮฺจะยกตัวอย่างให้เราได้เห็น นะ ไม่ใช่จะบอกว่าอันนี้ไม่เกี่ยวกับเราอันนี้พูดถึงคนเหล่านั้นไปพูดถึงกุฟารุมักกะไปพูดถึงเป็นตัวอย่างพี่น้องครับต้องบอกอย่างนี้เป็นตัวอย่างเรามีตัวอย่างเรามี แบบอย่างทั้งดีและไม่ดีให้เราเห็น ให้เรารู้จากไหนครับกุรอานนี่แหละครับ เพื่ออะไรเพื่อเราจะได้รู้ว่าอยากจะได้ดีต้องทำแบบนี้ อย่าถ้าหากว่าเกิดผิดพลาดไปแล้วทำเหมือนกับคนกลุ่มนี้ระมัดระวังตัวเองหน่อย รีบถอนตัวออกมานะฮะเพราะเราจะไปเหมือนกลุ่มชนเหล่านี้แล้ว เราจะไปเหมือนข้อปฏิบัติของคนเหล่านี้แล้วและสุดท้ายเป็นยังไงครับอุลาอิกะอัศฮาบุนนารคนเหล่านี้คือชาวนรก คนที่ปฏิเสธอะไรฮะปฏิเสธหลักการปฏิเสธโองค์การต่างๆปฏิเสธคำสั่งใช้ต่างๆปฏิเสธนะฮะ ข้ออิบาดะห์ต่างๆที่อิสลามบอกที่ท่านนบีมา มาสอนมาอบรมนะมาฝึกให้เป็นทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยปฏิเสธอุลัยกะซาบุนนารคนเหล่านี้คือชาวนรกทำไมล่ะครับคอลิดีนะฟีฮาเขาจะอยู่ในในนรกอย่างนี้ นะฮะวะบิซัลมอซีรนะฮะมันเป็น เขาเรียก จุดจบที่น่าอนาถยิ่ง มันเป็นจุดจบที่น่าสังเวชสังเวชยิ่งนะครับหรือน่าสงสารนะจะว่าสงสารมันก็น้อยไปนะครับเพราะ หนึ่ง เรามีเวลาอยู่ในดุนยานี้ สองเรามีคนชี้นำ เรามีคนมาบอก เราคนมีมาตักเตือน นะเรามีคำพูดต่างๆนานาซึ่งสามารถที่จะได้เข้าใจได้ไม่เข้าใจก็สอบถาม นะฮะ สงสัยอะไรก็พูดคุย นะฮะ แล้วก็ข้อปฏิบัติถ้าวันนี้ยังทำไม่ได้ฝึก เห็นไหมฮะ มันมีอะไรที่สามารถทำให้เราได้ไปถึงจุดจุดที่เราได้รับชัยชนะแต่ไม่เอา ฝ่าฝืนปฏิเสธไม่ยอมรับนะฮะและสุดท้ายทำไมครับก็ฟาบิซัลมอซีรนะครับแน่นอนฮะเป็นจุดจบที่ เป็นจุดจบที่เขาเรียกว่าชั่วร้ายยิ่ง ชั่วช้ายิ่งนะฮะน่าอนาถยิ่งนะ รู้ทั้งรู้ นะฮะโอกาสมีก็มีนะครับแต่ไม่ได้ใส่ใจไม่ได้ตระหนักนะครับ รวมถึงเราเป็นผู้ที่บอกตัวเองเสมอนะครับว่าเราเป็นผู้ที่ประเสริฐที่สุด ผู้ที่มีสติปัญญาผู้ที่มีความไตร่ตรองแต่ข้อนี้มาทำไมถึงมองไม่เห็นข้อนี้ทำไมถึง ยัง เข้าไม่ถึง จุดจุดที่บอกว่าเราเป็นใคร เราทุกคนเป็นใคร นะเกิดมาอย่างไร เกิดมาเพื่ออะไร ตายแล้วไปไหนทำไมถึงคิดจุดจุดนี้ยังไม่ได้เพราะอะไรนะครับอย่าเพิ่งไปโทษคนนู้นคนนี้ครับมองที่ตัวเราเองพี่น้องพยายามทบทวนนะถ้าคนที่เป็นมุสลิมอยู่แล้วนะเราที่เป็นมุสลิมอยู่แล้วนะครับเราก็พยายาม อย่ามองว่าคนอื่นต้องคิดนะเราทุกคนต้องคิดเหมือนเหมือนกันถึงแม้ว่าเราจะนมาซถึงแม้ว่าเราจะปฏิบัติอามันอิบาดะห์ก็ต้องคิดอย่างนี้นะเพื่ออะไรเพื่อให้อีหม่านของเราได้เข้มแข็งขึ้นเพื่อให้เรานั้นได้มีความตระหนักมีความ ผูกพันนะครับอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ในกับอามันศาสนาอย่างต่อเนื่องนะครับ อายะถัดไปอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ามาอัศาบะมินมุซีบะตินอิลลาบิอิซนิลลาห์นะ ดังนั้น เหตุการณ์ต่างๆปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับอะไรที่เราไม่ชอบอะไรที่เราไม่อยากที่จะเจอนะฮะที่มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ยนะครับอย่าไปตีโพยตีพายอย่าไปโทษคนนู้นคนนี้อย่าเพิ่งไป ด่าทออะไรทั้งสิ้นเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราประสบพบเจอในปัญหาต่างๆอิลลาบิอิซนิลลาห์ไม่มีใครทำให้เราเกิดขึ้นได้ไม่มีใครแกล้งเราได้ไม่มีใคร ทำให้เราเกิดทำสิ่งต่างๆเหล่านี้กับเราได้นอกเสียจากสิ่งที่อัลลอฮ์ อนุมัติเท่านั้น นะฮะด้วยความเชื่อมั่นครับ นะวันนี้ถ้าเราเกิดเป็นโรคร้ายเป็นมะเร็งอย่าบอกว่า เพราะใครทำให้เราเป็นที่อนุมัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คนที่กินเหมือนเราคนที่อยู่เหมือนเราทำไมเขาไม่เป็น และทำไมเราเป็น เห็นไหมฮะ หลายๆเรื่องครับพี่น้องถ้าเราจะดูหลายๆเรื่อง นะฮะหลายๆอย่างที่เราเห็นมันไม่ใช่ปาฏิหาริย์มันไม่ใช่ข้อวิเศษอะไรทั้งสิ้นมันเป็นสิ่งที่ถ้าผู้ศรัทธาเข้าใจในจุดนี้ถ้ามนุษย์เข้าใจในจุดนี้ว่าทั้งหมดเหล่านี้เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์อนุมัติเท่านั้นเอง นะฮะ วะมัยยุมินบิลลาฮิยะฮดีกัลบะใครที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์จะให้จะชี้นำทางหัวใจของเขานั่นหมายความว่าถ้าเกิดปัญหาแล้วเขาเป็นผู้ที่ศรัทธาเนี่ยอัลลอฮ์จะชี้นำให้เขาได้ตระหนักให้เขาได้ขอบคุณให้เขาได้ไตร่ตรองนะครับและให้เขานั้นได้เขาเรียกน้อมรับอย่างไม่ต้องตีโพยตีพายไม่ต้องโทษคนนี้ไม่ต้องเพราะคนนั้นเพราะคนนี้ไม่ต้องเลย อัลลอฮ์จะชี้นำหัวใจของพวกเขาได้หัวใจของเขานั้นได้ ตระหนักนะได้เข้าใจในจุดๆนี้ พี่น้องครับ วันหลายๆครั้งที่เราเจอกับปัญหาและปัญหาของเราส่วนใหญ่เลยนะครับก็คือปัญหาของเศรษฐกิจ ที่วันนี้ เราจะเห็นว่ามัสยิดนั้น ไม่ค่อยมีใครเข้า โรงเรียนที่สอนศาสนาไม่ค่อยมีใครมาเรียน นะครับพี่น้องลองลองลองคิดว่าเพราะอะไร นะลองคิดว่าเพราะอะไร นะ ถ้าเราคิดแล้วเราจะเห็น เราจะเห็นคิดแบบ เปิดใจนะฮะคิดแบบเปิดใจเราจะเห็นว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้อยู่อยู่ข้อเดียวเลยครับก็คือ เรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องของเศรษฐกิจครับ นะ ถ้าหากว่าเราเข้าใจ นะปัญหารุมเร้ายังไงก็แล้วแต่ นะ บางท่านอาจจะมีลูกหลานที่เรียนอยู่ แต่ว่าเจอเจอปัญหาหน่อยนึงครับเราก็ต้องเอาลูกออกเพราะไปช่วยแก้ไขปัญหา เรื่องของเศรษฐกิจเห็นไหมฮะแต่ถ้าหากว่าเราเป็นผู้ที่ศรัทธาเชื่อมั่น ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างอย่างอย่างหนักแน่นนะครับ อัลลอฮ์บอกเลยยะฮดีกอลบะอัลลอฮ์จะให้หัวใจของเขานั้นได้เข้าใจถึงบริบทต่างๆนะฮะได้ชี้นำหัวใจของเขาได้ยืนหยัดในศาสนาแบบไม่ท้อถอยนะครับ วัลลอฮุบิกุลลิชัยอินอาลีมพระองค์ทรงรู้ในทุกๆสิ่ง นะครับทรงรอบรู้ในทุกๆสิ่งดังนั้นรู้ว่าอย่างเราจะต้อง มีบททดสอบอย่างไรพระองค์ทรงรู้ว่าขณะนี้ต้องทดสอบใครอย่างไรนะครับเพื่อให้ ความเข้มแข็งของอีหม่านนั้น สูงขึ้นอย่าลืมนะครับพี่น้องครับว่าบททดสอบที่เกิดขึ้นถ้าเราผ่านมันนั่นหมายความว่าอีหม่านของเราขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง ถ้าไม่ผ่านแล้วครับมันก็คืออีหม่านหนึ่งก็คือคงที่หรือไม่ก็ลดลงมานะฮะดังนั้นทุกข้อสอบทุกบททดสอบมันเป็นสิ่งที่ จะต้องบอกว่าเราต้องผ่านมันไปให้ได้อย่ายอมแพ้กับปัญหา อย่ายอมจำนนกับอุปสรรค นะครับแต่จง นิ่งแล้วศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งนี้จะทำให้หัวใจเราเข้มแข็งและเราจะเห็นทางออกเราจะเห็นทางนำจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งทั้งหมดเหล่านี้นะครับคนที่เขาอาจจะไม่ได้ศรัทธาเขาจะมองไม่ออกหรอกครับว่าทำไมเราถึงยอมรับตรงนี้ได้ทำไมเราถึง ยอมจำนนอย่างนี้ได้เพราะเขาไม่ได้ศรัทธาเขาจึงมองจุดนี้ไม่ได้นะครับและแน่นอนนะครับเมื่อไม่ได้แล้ว ฮิดายะห์การชี้นำทางของหัวใจก็ไม่เกิดขึ้นกับเขาเขาจึงเขาเรียกมืดแปดด้านไม่รู้ว่าทำไมมีอะไรทำให้คนเหล่านี้ถึง ยอมจำนน ถ้าย้อนไปในอดีตพี่น้องครับ บรรดากุฟารุมักกะ คิดไม่ตกครับว่าทำไมคนเหล่านี้จึงศรัทธาต่ออัลลอฮ์และและ ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างถวายชีวิตเพราะอะไร คิดไม่ออกเจ็บปวดขนาดนี้ทรมานขนาดนี้แต่ก็ไม่ยอมออกไม่ยอมออกจากศาสนาเพราะอะไร เห็นไหมฮะก็เนื่องจากพวกเขาทั้งหลายศรัทธาต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์จึงได้ฮิดายะห์หัวใจชี้นำหัวใจของพวกเขาทั้งหลาย นะได้รู้สัจธรรมได้เห็นถึงได้สำนึกถึงว่าสวงสวรรค์ผลตอบแทนคืออะไรนะครับ ต่อมาครับอัลลอฮฺบอกว่าวะอะติอุลลอฮ์วะอะติอุรรอซูล ให้พวกท่านทั้งหลายทำไมฮะเชื่อฟังอัลลอฮ์ และเชื่อฟังรอซูล คำว่าเชื่อฟังไม่ใช่ฟังอย่างเดียวนะ เชื่อฟังตรงนี้นั่นก็คือต้องปฏิบัติด้วย ต้องปฏิบัติด้วยครับ นะอย่าบอกว่าเรา เชื่อฟังอัลลอฮ์เราศรัทธาอัลลอฮ์นะศรัทธาด้วยหัวใจนะครับไม่จำเป็นต้องแสดงออกไม่ใช่พี่น้อง นะเป็นความเข้าใจที่ไม่อยากปฏิบัติ นะครับเป็นการเข้าใจที่ขี้เกียจที่จะทำอามันอิบาดะห์เพราะอิสลามมาควบคู่กัน นะ อีมานนี่มาอยู่สามข้อนะหนึ่งเกิดขึ้นจากใจ สองต้องยืนยันด้วยคำพูดสามต้องปฏิบัติให้เห็น เห็นไหมฮะ วันนี้เราบอกว่าเราเป็นมุสลิมวันนี้เราบอกว่าเราศรัทธา พูดแล้วหัวใจจะมียังไงไม่มีใครอย่างรู้ได้ แต่ภาคปฏิบัติถ้าไม่เกิดยังไม่สมบูรณ์พี่น้อง ยังไม่สมบูรณ์เลยดังนั้นที่อายะนี้ได้บอกว่าวะอาติอุลลอฮ์วะอาติอุรอซูลเชื่อฟังอัลลอฮ์และเชื่อฟังรอซูลนั่นหมายความว่าฟังสดับรับฟังทำความเข้าใจและนำสู่การปฏิบัติ ปฏิบัติอย่างไรล่ะครับก็ปฏิบัติตามที่ท่านนบีบอกเอาไว้ นะ สองอย่างง่ายๆพี่น้องครับจะดูว่าอามันของเราถูกต้องหรือไม่สองอย่าง หนึ่ง ถูกต้องตามแบบอย่างหรือไม่ ที่เราทำเนี่ยไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ <coughs> ในชีวิตประจำวัน นะในการอามันอิบาดะห์ของเรา นะในการทำความดีของเรา ดูสองประการพี่น้องหนึ่งตรงตามแบบอย่างหรือไม่ ถ้าเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับศึกษาครับว่าอย่างเนี้ยมีแบบอย่าง มีขั้นตอนมีคำสั่งสอนนะครับ จากท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือไม่ สอง ต้องอิคลาสบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับใครทั้งสิ้นมันอยู่ที่แต่ละบุคคลว่า จะทำได้หรือเปล่าถ้าสองข้อนี้มี อามันของเราก็จะเป็นอามันที่ดีงามนะครับแล้วก็แน่นอนครับก็จะไม่ออกนอกคำว่าอาติอุลลอฮ์วะอาติอุรอซูลเชื่อฟังอัลลอฮ์และเชื่อฟังรอซูลของพระองค์ฟะอินตะวัลไลตุม พึงรู้ไว้นะฮะว่าถ้า บิดผิว ถ้าหันหลังให้ถ้าไม่ใส่ใจไม่สนใจไม่เป็นไรนะ จะทำเมื่อไหร่ก็ได้ นะฮะไม่สนใจในคำสั่งสอนไม่สนใจในคำสั่งเสียไม่สนใจในรูปแบบแบบฉบับนะนมาซยังไงก็ได้คืออัลลอฮ์รู้ไม่ใช่นะ ต้องตรงตรงตามแบบอย่างด้วยและต้องเชื่อฟังปฏิบัติตามถ้าสิ่งนี้ไม่ใช่มาจากท่านรอซูลแล้วเราเรายังดื้อดึงปฏิบัติเพราะหวังอะไรผลตอบแทนอันนี้ก็ผิดเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นและถ้าไม่ทำเลยล่ะ ผินหลังให้ผันหันเหให้แล้วก็ไม่ยอมใส่ใจในเรื่องของอัลอิสลามนะฮะคิดว่าการที่เราบอกว่าเป็นมุสลิมการที่เราอยู่ในครอบครัวที่เป็นมุสลิมพอเพียงแล้วในการที่เราจะได้สวรรค์ถ้าคิดแค่นี้เป็นความคิดที่ ผิดพลาดมหันต์เลยครับนะอัลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุบอกว่าฟะอินตะวัลไลตุมถ้าหากว่าเราผินหลังเราไม่ใส่ใจฟะอินนามาอาลารอซูลินัลบะลากุลมุบีนพึงรู้ไว้นะครับว่า รอซูล ที่มาบอก ที่มากล่าวนั้นชัดเจนนะฮะไม่มีอะไรสงสัยจะบอกว่านบีไม่ได้บอกอันนั้นนบีไม่ได้บอกไม่ได้เพราะทุกอย่างที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาบอกนะและท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นรอซูลคนสุดท้าย ไม่มาแล้วไม่มีแล้วนะครับจะมาบอกว่าขั้นตอนนี้ไม่ได้บอกไว้ขั้นตอนนี้ไม่ได้บอกไว้ไม่มีครับทุกอย่างบอกไว้หมดแล้ว ทุกอย่างบอกไว้หมดแล้วนะทุกขั้นตอนตั้งแต่ท่านนบีมูฮัมมัดเสียชีวิตไปจนถึงวันกิยามัตไม่มีอะไรในศาสนาใหม่ๆเกิดขึ้นแน่นอน จะบอกว่าอันนี้มันไม่มีต้องเพิ่มเข้ามาอันนี้ต้องเพิ่มเข้ามาอันนี้ต้องลดลงไปไม่มีครับทุกอย่างถูกประทับตาถูกปิดด้วยขั้นตอนที่บอกว่าอัลยามาอักมันตุละกุมวะอัตมัมตุอะลัยกุมเนียมะตีวะรอดีตุละกุมุลอิสลามดีนาว่าวันนี้เราได้ทำฉันได้ทำให้ศาสนาสมบูรณ์แล้ว อิสลามสมบูรณ์แล้วครับ นะและอัลลอฮ์ก็ยอมรับอิสลามเป็นศาสนาของพระองค์แล้ว ความหมายนั้นก็คือว่า <coughs> ไม่มีการต่อเติม ไม่มีการลดนะฮะไม่มีการที่จะบอกว่าอันนี้ไม่มีอันนู้นไม่มีไม่ใช่ทุกอย่างสมบูรณ์ทุกประการเลยนะครับดังนั้นให้เราได้เข้าใจนะครับว่าถ้าเราปฏิเสธนะฮะแล้วบอกว่าไม่สมบูรณ์ต้องเพิ่มตรงนั้นไม่ดีต้องเพิ่มตรงนี้นะที่หลายคนบอกว่าแหมทำอย่างนี้มันดูไม่ขลังเลยต้องทำแบบขลังๆทำแบบดีๆอย่าลืมนะครับว่านบีมาบอกทุกอย่างไว้หมดแล้วในเรื่องของอิบาดะห์เราเพียงแค่ทำศึกษาให้รู้และปฏิบัติตามนะครับ อายะห์ถัดไปที่บอกว่าอัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลาฮูนะอัลลอฮ์นะ พระผู้ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์วะอะลัลลอฮิฟัลยะตะวักกะลิลมุมินูน นะบอกเราว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์ ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์นี่คือการยืนยันให้เราทุกคนได้ตระหนักนะครับว่าเมื่อเป็นมุสลิมเมื่อปฏิบัติอามัลอิบาดะห์แล้วต้องยืนหยัดครับเพราะ ท่ามกลาง สังคมแต่ละยุคแต่ละสมัยที่แตกต่างกันออกไปเนี่ยนะครับมันจะทำให้เราไขว้เขว มันจะทำให้เราบางที เขาเรียกหวั่นไหวเหมือนกัน เราต้องยืนหยัดว่าอัลลอฮุลาอิลาฮะอัลลอฮ์ คือพระเจ้าที่ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์นะวะอะลัลลอฮิฟัลยะตะวักกะลิลมุมินูน และพระองค์อัลลอฮ์ได้ทิ้งท้ายไว้ในอายะห์นี้ที่บอกว่า อย่างอัลลอฮ์สุลา บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายจะต้องตะวักกัล จะต้องมอบหมายครับ จะต้องมอบหมายตรงนี้ความหมายคืออะไร นะฮะมอบหมายไม่ใช่หมายความว่า ทำทำไปไม่ใช่มอบหมายนั้นก็คือหน้าที่ของเราให้พึงรู้ว่าศึกษาเพื่อปฏิบัติ ศึกษาศึกษาเพื่อได้ได้ทำนะฮะแล้วเราทำสุดความสามารถดีที่สุดที่เราได้ได้รู้ได้เข้าใจทำสุดความสามารถครับ ที่เหลือตะวักกัลต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับในการใช้ชีวิตในการมีชีวิตอยู่ในดุนยานี้นะครับอย่าคิดว่าเราเก่งอย่าคิดว่าเรามีความสามารถเหลือล้นแต่จงคิดว่าหน้าที่ของเราคือต้องทำอ่าอย่าคิดว่าทำแล้วไม่ได้อะไรทำแล้วไม่มีอะไรอย่าต้องไปคิดตรงนั้นเลยครับเพราะ ผู้ศรัทธามีอยู่ข้อหนึ่งที่ เขาเรียกเป็นกุญแจสำคัญในการใช้ชีวิตก็คือการตะวักกุลการมอบหมายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและนี่เป็นท้ายอายะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าวะอะลัลลอฮิฟัลยะตะวักกะลิลมุมินูนให้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายนั้นได้มอบหมายนะฮะ ตัวเองมอบหมายอามันทุกอย่างต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการปฏิบัตินะครับครับพี่น้องครับเวลาหมดลงแล้วนะฮะพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มูฮัมหมัดอาลี นัดวี ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา